ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนนาดี ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่แปดมกราคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เก้าเก้าสี่ สี่เจ็ดห้า ครับส่วนเลขล่างก็ออก สี่สี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับที่จริงแล้วพ่อแต้มก็ได้สรุปไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว เอ่อสรุปไปแล้วบาดนี้ อันนี้มาที่หลังเนาะครับเนาะ ครับก็เลยสิเอามาลงอีกเนาะพี่น้อง ครับของเซียนนาดีงวดที่ผ่านมานะครับ ครับ บนล่างวิ่งโลดเจ็ดกับเก้า ก็มาเจ็ดพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่ บ่เข้านะครับ มีหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ด เลขออกเจ็ดห้านะครับก็ถือว่าเขาเลขวิ่งพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาเบิ่งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พุธที่สิบ ครับบนล่างวิ่งรูด เจ็ดกับหกนะครับ เน้นที่เจ็ด แต่ว่าที่มีเลขเลขหลักพี่น้อง มี ห้า หก เจ็ด ครับสี่กับแปด นะครับ ครับจับคู่แล้วก็จะได้หกชุดหกหางนะครับ แต่ว่าก็มีตัวเด่นตัวรอง นะครับ มาเบิ่ง จับคู่นะครับเนาะ สี่เจ็ด สี่แปด หกสี่ นะครับ ห้าสี่ ห้าแปด หกแปด ครับ หกชุดหกหางพี่น้อง ส่วน ห้าห้าแปดหกแปดนี่เป็นตัวรองนะพี่น้อง ครับลอง ครับส่วนตัวเน้นนะครับ สี่เจ็ด หกสี่ ครับ ห้าแปดหกแปดนี่ตัวร่องนะพี่น้องเด้อ ครับแต่ว่าผมอ่า เดี๋ยวพ่อแต้มเสียเบิ้งนะครับ เพราะว่าจับคู่ นี่ครับพุธที่สิบมกราคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนนาดี ครับ <coughs> วิ่งเจ็ดกับหกข้างล่างนะพี่น้องเด้อ ครับนี่ว่าห้าหกเจ็ดสี่กับแปด ครับจับคู่ก็มีสี่เจ็ดสี่แปดหกสี่ห้าสี่รอง ห้าแปดหกแปด นะครับ เอา ครับส่วนตัวเน้นกับสี่เจ็ดหกสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนนาดีนะครับ เอาฉะนั้นแล้ว ตัวบนเน้นเข้ามักเข้าเก่าได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับ กับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอให้เขาปังๆเด้องวดนี้ เลขจับคู่เนาะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม